สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เราเสนอเมนู ต้มยำหัวปลาบึกสุดแซ่บกันเลยค่ะ เตรียมเครื่องต้มยำ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้พร้อมนะคะ ล้างหัวปลาบึกเตรียมพร้อมให้สะอาดเลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดเราใส่เครื่องต้มยำ ใส่เยอะๆเลยนะคะ ให้หอมเลยค่ะ โรยเกลือลงไปในหม้อ สักยุ่มมือหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ
สุกยัง
พอน้ำเดือดแล้ว เราใส่หัวปลาลงได้เลยค่ะ เราสามารถเปลี่ยนจากหัวปลาเป็นเนื้อสัตว์ที่เราต้องการต้มยำต้มแซ่บอย่างอื่นได้เลยนะคะ
โอ้โหมันเนี่ยอร่อยกว่าเนื้ออีก
ใส่เสร็จแล้วยังไม่ต้องคนนะคะ ปิดฝารอให้เดือดค่ะ พอเดือดแล้วเราก็คนได้นะคะ ช้อนฟองที่ขึ้นออกมา ช้อนทิ้งค่ะ ช้อนฟองทิ้งนะคะ ฟองมันจะมีความขุ่น น้ำเราจะได้ใสๆค่ะ
สุกง่ายไหม ง่ายต้องเคี่ยวต้องเคี่ยวเคี่ยวสักพักมันจะอร่อย เนื้อมันจะนุ่มหนังมันจะนุ่มต้องเคี่ยวสักพักหนึ่ง ใส่เกลือไปแล้วใส่
ในหม้อเราปรุงรสด้วยคนอร์หนึ่งก้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาค่ะ แล้วเวลาเราปรุงก็จะปรุงง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ในหม้อเนี่ยเราใส่ ส้มมะขามเปียกลงไปในหม้อแล้วค่ะ ส้มมะขามเปียกเนี่ยจะช่วยให้น้ำซุปในหม้อเนี่ยมีความหวานออกมาด้วยนะคะ ค่ะ ในหม้อเราจะปรุงประมาณแค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็เคี่ยวไปนะคะ ระหว่างนี้เราก็ชิมได้นะคะ รสชาติก็จะมีความนัวในหม้อน้ำซุปออกมาแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงข้างนอกอีกทีหนึ่งนะคะ
สาม
แต่ที่แน่ๆคือกลิ่นหอมต้มยำเครื่องสมุนไพรนี่หอมมากเลยค่ะ
อ่า เคี่ยวสักพัก มันออก มันมันออกมันก็เหลือง พอแล้วใส่
สุกเป็นที่เรียบร้อย เรามาปรุงกันได้เลยค่ะ หักพริกทอดใส่ก้นชามนะคะ ถ้าไม่มีใช้พริกป่นได้ค่ะ ปรุงน้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ทำ พริกหอมน้ำมะนาวไว้ค่ะ แล้วก็ตักพริกหอมน้ำมะนาวใส่นะคะ หนึ่งช้อน แล้วแต่ชอบความเผ็ดมากเผ็ดน้อยได้เลยค่ะ แล้วก็เติมผงนัว ผงชูรสลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ใบผักชีใบเลื่อยค่ะ ผักชี ผักชีฝรั่งนะคะ จากนั้นเราก็ ตักเนื้อใส่ชามค่ะ เอาเฉพาะเนื้อนะคะ แล้วก็ตักน้ำใส่ในถ้วยที่เราปรุงเอาไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยไปเทราดนะคะ แล้วก็จะบอกว่ามันแซ่บมากจริงๆค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ยังไงถ้าชอบถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ครัวช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ จะได้มีเมนูใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆเลยค่ะ
เติมน้ำ
หอมเครื่องสมุนไพรต้มยำ กินไม่มีเบื่อเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ เมนูแบบนี้บ้านเราชอบมากเลยค่ะ ปรุงแซ่บกันตามชอบได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ